Animal Speak
Animal Speak นี่แหละปาร์คคนนี้แหละที่หมอจะพามารู้จัก แล้วก็จะเป็นคนอธิบายให้เราเข้าใจทั้งหมดเลยปาร์ค
อ๋อครับ
ก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีกันครับ สวัสดีครับ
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 นี่ท่านผอ.แล้วก็นี่น้องปาร์คนะครับผอ.
ครับผม
ครับก่อนอื่นเลยครับผอ.ครับ ที่ที่เรานั่งตรงนี้ครับ คือที่ไหนครับ
สถานีวิจัยสิ่งแวดล้อมสแกราชป่าสแกราช
ครับ ป่าสแกราช
ป่าสเกลาด
เรียกสั้นๆว่าป่าสแกราช
ครับ
เป็นสถานีที่ดูแลเกี่ยวด้านป่าไม้ดูแลมาเกือบ50 ปีแล้วครับ
ป่าสแกราชเนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ป่าสแกราชเนี่ยในนามของสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะฮะ
ครับ
ครับ
ได้มาขอใช้พื้นที่ของป่าไม้ประมาณ 50,000 ไร่ใช้เพื่อการศึกษาวิจัยทางนิเวศวิทยาแล้วป่ามีประโยชน์อะไรอย่างเราบ้างไหมเนี่ย
โหประโยชน์จากป่านี่น่าจะนับไม่ถ้วนนะฮะต้องบอกว่านับไม่ถ้วน
ใช่
หลักๆคืออะไรปาร์ครู้ไหม
รู้ไหม
อืม
ผลิตออกซิเจนให้กับโลกใบ
ออกซิเจน
อ๋อจริงด้วย
นี้
ใช่
ไม่ทำให้โลกร้อน
สองที่เป็นที่อยู่ของสัตว์ป่าเป็นบ้านของสัตว์ป่า
ใช่ เป็นบ้านสัตว์ป่า
แล้วก็3คือที่ผมเข้าใจก็คือเป็นแหล่งที่ให้คนเนี่ยสามารถใช้ประโยชน์ได้
ใช่
โดยที่ไม่รบกวนป่าจนมากเกินไป
รบกวนป่าไม้ใช่
เช่นหาอาหารเพื่อประทังชีพไม่ใช่เพื่อหาอาหารออกไปขายจนแบบป่าไม่เหลืออะไร
ใช่
คือใช้ชีวิตอยู่กับป่าร่วมกันนะครับ
สแกราชเราถึงตั้งมาเพราะวัตถุประสงค์อย่างนี้ครับเราต้องการศึกษาวิจัยเพราะว่าเราเนี่ยไม่มองว่าเป็นป่าอีกต่อไปแล้วนะครับ
ครับ ครับ
เรามองว่าเป็นธนาคารพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ที่ยิ่งใหญ่เราไม่ได้ทำงานแค่อนุรักษ์อย่างเดียวต้อง
อ๋อครับ ครับ
ครับ
งานวิจัยต้องรู้จักเขาด้วย
กิจกรรมที่หมอจะพาผมมาดูนี่คงได้เจอสัตว์ป่าเยอะเยอะแยะเลยนะครับเนี่ย
ก็คิดว่าน่าจะเยอะนะปาร์คแต่ว่าต้องถามผอ.กันว่ามีกิจกรรมอะไรให้พวกเราได้ทำบ้างเยอะไหมฮะ
เยอะไหมครับ
กิจกรรมเยอะครับมีกิจกรรมเกี่ยวกับการเดินป่าศึกษาธรรมชาติรู้ว่าสัตว์มันอยู่ยังไงกินยังไงนอนยังไงมันต้องการอะไรบ้างเราจะได้รู้เข้าใจธรรมชาติมากยิ่งขึ้นพอเข้าใจมากยิ่งขึ้นก็มีส่วนช่วยในการอนุรักษ์วันนี้จะให้เป็นนักสำรวจ
ครับ ครับ อ๋อเยี่ยมเลยครับแต่วันนี้เย็นแล้วจะเข้าได้ครับ
กลางคืนไม่ควรครับกลางคืนสัตว์เขาออกหากินเราต้องเดินกลางวันแล้วไปดูสัตว์ว่ามันอยู่ยังไงก็เดี๋ยวไปพักผ่อนก่อน
อ๋อครับ อ๋อ เอาแรงก่อน
มันเอาแรงไว้ก่อนต้องเก็บ
งั้นคืนนี้
โอเคครับ
แรงเยอะ
กลับไปห้องนอนหลับให้เต็มที่
ๆใช่
เอาแรงพรุ่งนี้เช้าปลุกแต่ตั้งแต่ตี 5เลยนะปลุกแต่เช้าเลยนะ
ครับ
ปลุกไปทำอะไรอ่ะ
ไม่บอกความลับ วันนี้เราสองคนมาถึงสแกราชเย็นไปหน่อยครับเลยทำได้แค่ชื่นชมบรรยากาศรอบๆไว้ตามลุ้นกันต่อดีกว่าครับว่าพรุ่งนี้เช้าจะมีกิจกรรมอะไรรอพวกเราสองคนอยู่บ้าง ปั๊กพี่คนนี้แน่เลยที่ผอ.บอกว่าให้มาเจอ
โอ้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พี่ใช่ที่ผอ.นัดมาเจอกับผมอะครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อถึงแล้วนึกว่าหลงซะแล้วเดินมาตั้งไกล
อืม
เดี๋ยวผมแนะนำตัวก่อนครับสวัสดีครับ ผมหมออ้อยนะครับแล้วก็นี่น้องปาร์ค
ค่ะ
สวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ยินดีต้อนรับนะคะ ชื่อพี่อีทค่ะ
อ๋อพี่อีท
ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูสัตว์ตัวแรก สัตว์ตัวแรกนี่มันตื่นเช้า เราจะต้องตื่นแต่เช้านะคะ
โอ้
ปาร์ครู้ไหมสัตว์อะไร คุณหมอรู้ละ
รู้ได้ไงครับ
หมอเห็นอุปกรณ์ก็รู้แล้วนี่มีกล้องนี่พี่ก็สะพายมาเผื่อพวกเราแล้วด้วยเห็นไหม
โห
มีกล้อง
ค่ะ
สามกล้องเลยครับ
ใช่
เราไปดูนกกันไงเหมือนที่เราเคยไปดูที่สวนเนี่ยจำได้ไหมสวนสาธารณะเนี่ย
อ๋อโอ้จำได้แล้วกล้องแต่ว่าวันนั้นเราไม่ได้มาเช้าขนาดนี้นะครับ
ครับ ปาจำได้ไหมครับวันนั้นเราไปดูนกอะไร
พวก นกเขา
ใช่ไหมพวกกลุ่มนกเขาใช่ไหม
อ๋อ
นกเขาเนี่ยกลางวันเนี่ยจะเกาะนิ่งๆให้เราดูง่ายๆถ้าไปดูกลางคืนหรือว่าดูเช้ามืดเห็นไหมไม่เห็นคราวนี้เรามาดูนกในธรรมชาติซึ่งไม่ใช่กลุ่มนั้น เราต้องตื่นเช้าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราก็จะไม่เห็นเหมือนกันเพราะว่าเขาจะหนีเข้าป่าไปข้างในลึกแล้วไปแอบซ่อนตัวแล้วมันร้อนเราเลยต้องมาดูตอนเช้าตอนที่นกออกมาหากิน
อืม แล้วป่าที่เราเดินอยู่นี่มันคือป่าอะไรอะครับเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าป่าเต็งรังค่ะ
ป่าเต็งรัง
ใช่ค่ะ เป็นป่าที่โปร่งๆโล่งๆ ที่พาปาร์คแล้วก็คุณหมอมาในป่าเนี้ยก็คือจะสามารถดูนกได้ง่ายๆ
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะมันไม่ทึบเกินไป
ใช
มันจะสามารถเห็นนกได้ง่ายเพราะว่า
่
ครับ
ถ้าป่าทึบๆโหส่องเข้าไปเจอแต่ใบไม้ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่า
อืม ครับ
น้องๆทราบไหมครับว่าเพราะอะไรเราถึงเรียกว่าป่าเต็งรังก็เพราะว่าเราตั้งชื่อป่าตามลักษณะของพันไม้ที่พบได้เด่นๆในป่าชนิดนั้นซึ่งป่าเต็งรังก็จะเต็มไปด้วยต้นเต็งและต้นรังนั่นเองครับ
นี่ได้ยินเสียงนกแล้ว
น้องๆที่มาเนี่ยก็คือมาศึกษาธรรมชาติที่ป่าสแกราชเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ มาศึกษาระบบนิเวศว่านกมีความสำคัญอย่างไรต่อระบบนิเวศค่ะ
อ๋อก็เหมือนที่เรามากันสองคนมาศึกษาดูว่าที่นี่จะมีสัตว์อะไรบ้างระบบนิเวศเป็นยังไง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แล้วนกมันมีความสำคัญยังไงอะครับ
มีก็ประมาณ5ข้อค่ะ ข้อแรกก็ถ้าเป็นนก กินผลไม้เขาให้ช่วยกระจายพันธุ์พืช
ครับ อ๋อ
นกที่กินน้ำหวานดอกไม้ช่วยผสมเกสร
อ๋อ
นกที่กินแมลงช่วยกำจัดศัตรูพืช
ครับ
นกที่กินซากสัตว์เป็นอาหารช่วยย่อยสลาย และนกที่กินนกด้วยกันก็ช่วยควบคุมประชากรของนก
อ๋อมีผลต่อระบบนิเวศ
ค่ะ ใช่ ผลกับเราก็มีความสวยงาม
อืม
แล้วก็เพลิดเพลินค่ะการดูนกจะต้องมีอุปกรณ์ดูนกนะคะ
ครับ
อันแรกก็เป็นกล้องสองตา
อะไรบ้างครับ กล้องสองตา
สองตา
กล้องสองตา
อันนี้ กล้องตาเดียว เพราะว่ามันมีอันเดียวใช่ไหมคะแล้วก็หนังสือดูนก
อ๋อ ครับ
ในหนังสือนี้ก็คือรวบรวมนกในป่าสแกราชและเราก็ทำเป็นหนังสือดูนกในป่าสแกราชแบบง่ายๆนะคะ
โอ้
เป็น bird guide ของสแกล่านี่เองคราวนี้ป้าก็น่าจะพอรู้
ใช่ค่ะ
ครับ
เกี่ยวกับนกคร่าวๆแล้ว
ใช่ครับ
คราวนี้เดี๋ยวเรามาเดินดูนกกันละ
ค่ะ
ว่าใครจะเห็นนกตัวแรกของวันนี้
<laughs> โอเคค่ะ
ดีไหม
ดีครับ
อุปกรณ์พร้อม
นี่
binocular หรือว่ากล้องสองตา หนังสือดูนกหรือว่า bird guide
ครับ
แล้วก็กล้องตาเดียวหรือ telescope คราวนี้พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
เรายกหน้าที่กล้อง telescope เนี่ยให้กับ Lady First เลย
<laughs>
ผู้หญิงของเรา
เย้
ต้องบึกบึน
ค่ะสวยถึกและบึกบึนค่ะ
สวยถึกและบึกบึนต้อง
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ที่ต้องให้พี่เขาช่วยเพราะว่าเวลาเราดูนกใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้าเราเนี่ยตั้งกล้องไม่เก่งหรือว่าตั้งกล้องช้า คนอื่นเนี่ยที่จะรอดูนกก็พลาดโอกาสตรงนั้นไปเพราะนกมันบินเร็วไปเร็ว
อ๋อ
ใช่ไปเร็ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่ถือกล้องเนี่ยคือคนที่มีความสำคัญที่สุดนี่เห็นไหม เรายกความสำคัญให้กับพี่เขานะ
เย้ มาสองคนหาอยู่ได้มานี่กับพี่นี่ เอาปาร์คสองเลย
อะไรครับเนี่ย
นกเขียวก้านตองหน้าผากสีทอง
โอ้
หมอเปิด
โห เห็นไกลอะครับมันดูลิบๆอะครับ
นี่ตัวนี้
อะไรอ๋อใช่ใช่
อ่ะปาร์คดูใช่ป่ะ
แล้วพี่รู้ได้ไงครับว่ามันเป็นนกชนิดเนี้ยครับ
ต้องสังเกตว่าหน้าผากมันเป็นสีอะไร
โห
ปีกมันเป็นสีอะไร
ต้องตาไวมากเลย
แล้วเราก็มาเปิดตรง
หน้าแรก
สารบัญรูปภาพก่อน
อืม
แล้วก็มาดูว่าลักษณะอันไหนที่มันคล้ายที่เราจะเห็น
ใกล้เคียงที่สุด
ใกล้เคียงที่สุดก็คือตัวนี้อยู่หน้าที่
65
65
65
ก็เปิดดู
เปิดไป แต่อันนี้มันไม่มีหน้าผาก
ก้านรองปีกสีฟ้า
มันไม่มีหน้าผากสีทองเหมือนที่เราเห็นใช่ไหม
ครับ
แต่ว่ามันมีต่อเราก็ลองกลับไปดูอีกอันนึงนี่ไงเจอแล้วหน้าผาก
อ๋อ
สีเหลืองๆส้มๆหน่อย
อืม
เลยเป็นที่มาของเขียวก้านตองหน้าผากสีทอง
นกพวกนี้เร็วมากตัวเล็กต้องดูดีๆอ่ะป้าดูสิตัวนี้กินอะไรเป็นอาหาร
กินแมลงน้ำหวานดอกไม้แล้วก็ผลไม้ครับ
แล้วหน้าที่ที่เขาทำในป่าทำอะไรบ้างเนี่ย
แล้วก็ควบคุมประชากรแมลงแล้วก็ ผสมพันธุ์เกสรดอกไม้ แล้วก็ ผลไม้ด้วย
ผลไม้ทำอะไรป๊า
ผลไม้ก็ ไปแพร่พันธุ์ผลไม้
ไปช่วยกระจายพันธุ์ที่ต่างๆที่มันบินไป พี่ว่าพี่ได้ยินเสียงเหมือนคล้ายๆนกหัวขวานเราตั้งกล้องเล็งหาดีกว่า
จริงเหรอครับ โอ้
แต่ว่ามันไม่ค่อย
นี่ขนาด
หูดีมากเลย
นิ่งนะ มันไม่ค่อยนิ่งนะแต่ว่า เราจะต้องเล็งหาตามต้นไม้เนี่ย
คือไล่ตามต้นไม้ปาร์ค
ไล่ตามต้นไม้เลย แต่ว่าไม่ต้องปลายยอดนะเพราะว่ามันไม่ค่อยชอบเกาะปลายยอดฟังเสียงแล้วมองตามเลย
คือธรรมชาตินกหัวขวานเนี่ยปาร์คมันจะหาพวกแมลงที่อยู่ในต้นไม้กิน
ครับ
มันจะเจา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 ะให้เกิดรูเพราะฉะนั้นเนี่ยข้างบนนี้ไม่ค่อยมีให้เจาะไงมันจะอยู่แถวกลางๆใช่ไหมครับพี่
ครับ
ใช่ค่ะใช่แล้วมันก็จะเปลี่ยนต้นย้ายไปต้นนั้นต้นนี้ทีใช่เราจะ
มันสามารถเดินขึ้นอย่างนี้แล้วบางทีก็เดินไต่ลงนี้ นกหัวขวานนี่มันเท่มากเลยเท่ครับพี่
มาเจอแล้ว
เจอยังครับ
อ้าว
โอเค
ดูอย่างเร็วๆนะป๊าเพราะว่ามันไม่ค่อยเกาะน้ำก็เดินขึ้นเดินลงนะคะเดี๋ยวพี่
โอเคครับ
ไปพอ
อีทเปิดหนังสือรอ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงกำลังเจาะเลยอ่ะ
นกหัวขวานเราไม่รู้ว่ามันกี่นิ้วนะคะเราก็เป็นนกหัวขวานหลังทอง
ครับ ครับ
ครับ
มันมี3นิ้วและ4นิ้วเราฟันธงไม่ได้
ต้องเห็นนิ้วชัดๆ
ใช่แต่เป็นตัวผู้แน่นอนเพราะว่ามันมี หงอนสีแดง
อ่า
ถ้าเป็นตัวเมียจะมีหงอนสีดำ
พี่เอสครับ
ครับผม
วันนี้แล้วก็เจอไป2ชนิดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วเราจะได้เห็นอีกไหมครับเนี่ย
แถมให้อีกตัวหนึ่งเอาไหมป๊า
เดี๋ยวแถม
แถม
แสดงว่าพี่เรียกนกลงมาให้อยู่ตรงนี้ได้เลยเหรอครับ
เห็นแล้วป๊าพี่เห็นมันเกาะแล้ว
จริงเหรอ
ชัดมากแถมตัวนี้เลยค่ะนกเขาค่ะป๊า
จริงเหรอครับ
อยากดูไหม
อยากสิครับ
ตั้งกล้องเลย ก็เล็งไปเลยที่ต้นไม้แห้งนี่แหละ เขาชอบอยู่แถวๆต้นไม้แห้งโอเคปาร์ค
นกเขาอยู่แถวต้นไม้แห้ง
ครับผม
อ๋อโอ้โหแห้งจริงนะครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อนี่ไงโอ้หมอครับมันเหมือนที่เราตัวที่เราเจอในเมืองไงนะครับเนี่ย
ดูซิดูซิ คล้ายๆปาร์ค น่าจะใช่แหละเดี๋ยวดู bird guide ก่อนเร็ว
เบิร์ดไกด์นี่ไง
ใช่ป่ะ นี่ไงตัวนี้แหละ
คอลายขาแดงปีกลายสีขาว
นกอะไร
อ๋อนกเขาใหญ่
นี่ ได้ยินเสียงป่ะ
นี่แหละปาร์คเสียง
กุ๊ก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 
โอ้แสดงว่าเยอะจริงด้วยนอกจากตรงนี้แล้วมีเสียงมาจากข้างหลังด้วย
นกเขาใหญ่ ใช่ค่ะ
อย่างที่พี่บอกเลยว่า เจอได้ง่ายใช่ไหมฮะ
ใช่
ในป่าสแกราชแห่งนี้ยังมีสัตว์อีกหลายชนิดเลยครับ ตามดูต่อกันดีกว่าว่าจะมีตัวอะไรอีกบ้าง
เจอผอ.แล้ว
อ้าว
สวัสดีครับผ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
อ.
ับ
สวัสดี
สวั
ับ
ครับ
สดีครับ
สวัสดีครับ
ผมก็นึกว่าผอ.หายไปไหนเมื่อเช้าผมกับปาร์คแล้วก็พี่อีทไปดูนกมาเรียบร้อยแล้วครับ
ให้อีก็นำดูนกตอนเช้า
ครับ
สนุกมากครับ
เนี่ย นี่แนะนำคุณสมัยผู้ช่วยอีกคนหนึ่งครับ
ครับอ๋อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณสมัยมาผู้ช่วยอีกคนหนึ่ง
ครับ
สวัสดีครับครับ
เนี่ยดูนกสนุกเห็นนกหลายอย่าง
ใช่ครับ
อืม
เห็นนก
หลายชนิดเลย
หลายชนิด
เช่น
นกเขาแล้วก็
สอง
เขียวก้านตอง
เขียวก้านตองหน้าผากสี
โอ้
สีทอง
โห
ทอง
หายากนะกรุงเทพไม่มีนะครับอันนั้น
ครับ
ใช่
สนุก
แล้วก็ที่สำคัญเลย
ครับ นกหัวขวาน
นกหัวขวาน
เดี๋ยวมีอีกหลายอย่างเดี๋ยวไปดู
ครับ
อืม
ไปเดินดูในป่าอีกยังมีอีกสารพัดสัตว์เลยนะครับ
ครับ
ครับครับ
เดี๋ยววันนี้จะให้เป็นนักสำรวจในป่าว่ามีสัตว์ที่เราจะเห็นได้ง่าย ๆ อะไรบ้าง
ผอ.ครับมายืนอยู่ตรงนี้มีอะไรให้ผมดูครับ
นักสำรวจก็ต้องดูต้นไม้ดูต่างๆแต่สัตว์เขาไม่มาให้เราเห็นง่ายๆ
ครับ
สัตว์
ครับ
ครับ
กลุ่มแรกเลยคือกลุ่มสัตว์หน้าดินนะ
สัตว์หน้าดิน
อยู่บนผิวดินเนี่ยเยอะมากเลยที่เราอยู่ใต้
อ๋อหน้าดินข้างบน
อยู่หน้าดินผิวดินนะครับ ก่อนหน้านั้นต้องใช้เครื่องมือครับ
ครับ
มาแล้
เดี๋ยวเราจะมาสำรวจตรงนี้เลย
ว
มาเปิดดู
โอเค
มาช่วยกัน
มาเปิดครับ
อุปกรณ์
นี่คืออุปกรณ์สำรวจของเรานะครับนี่
เยอะแยะ
ตะเกียบหรือเปล่าครับเนี่ย
เยอะแยะเลย
<laughs> ที่วัด1 ตารางเมตร ตะแกรงที่ขุดที่อะไรต่างๆ
ที่ขุด
เดี๋ยวแต่ละอันจะใช้ยังไงเดี๋ยวจะทำให้ดูมาช่วยกันเพราะว่าป้าต้องเป็นนักสำรวจ
ครับ ทำยังไงฮะ
1 ตารางเมตรคือกว้าง1 เมตร ยาว1 เมตร
ครับ
มาช่วยกัน
ทำไมต้องวางกรอบ1 ตารางเมตรด้วยครับ
ไม่งั้นถ้าไม่วางกรอบ1 เมตร เราก็วัดกันมันก็ไม่รู้ว่าจำนวนหน่วยกี่ตัวต่อ1 ตารางเมตร
อ๋อแล้วก็เริ่มที่1
1ก่อนแล้วถ้าทำ1 ไร่ก็มีกี่ตัวต่อไร่ไร่หนึ่งมีกี่ตารางเมตร
แล้วนั่นกี่ตารางเมตรอะครับ
1,600 ตารางเมตรครับ
นี่เก่ง
วันนอ
400 ตารางวา
ถ้าเกิด เจอสัตว์1ตัวต้องไปคูณ 1,600 ตารางเมตรก็มีกี่ตัวต่อไร่
ครับ
นะครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มสำรวจ
ตรงนี้มันจะเป็นสัตว์ตัวเล็กๆฉะนั้น
เราเริ่ม
ครับ
ใช้
นี่
แว่นขยายไว้ดู
เตรียมเครื่องมือแว่นขยายคุณหมอ
โอ้โห
ร่อน
ขอบคุณครับ
ตะกร้านี้ทำอะไรครับเนี่ย
ก็เห็นไหมตะกร้ามีรู
ครับ
พี่อีทก็จะตักนี่ร่อนมาใส่รูใหญ่มาใส่รูเล็ก
อ๋อ
รูเล็กแล้วก็มาใส่กระจาดใหญ่อีกทีนึง
ปาร์คลองดูสิปาร์คในนี้ปาร์ครู้จักตัวไหนบ้าง
ตัวนี้
ตัวนี้คืออะไร
ตะขาบ
ไม่ใช่ ตัวไหนครับตะขาบ
ตัวนี้
ตัวนี้คือกิ้งกือ
กิ้งกือเหรอ
กิ้งกือ
เหมือนเคยเห็นนะ
กิ้งกือเคยเห็นตัวเล็กๆใช่ไหม
ตาม
ใช
นี่เรียกกิ้งกือเลยครับ
่
กิ้งกือกระบอก
กระบอก
กิ้งกือกระบอก
กิ้งกือกระบอก
รูปทรงมันเหมือนกระบอก
นี่ฮะสีแดง
โอ้เห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับ
โอ้อันนั้นตัวอะไรครับ
กลุ่มอะไรมีขาเยอะแยะเลยตัวอะไรที่มีขาเยอะๆคล้ายๆตะขาบ
เหมือนตะขาบอ่ะ คล้ายตะขาบ
แต่นี้ไม่ใช่ตะขาบคือกิ้งกือ
อ๋อกิ้งกือ
นี่
กิ้งกือโอ้อันนี้
กิ้งกือทำไมต้องมือ
อะไร
วู้
กิ้งกือเหมือนกันภาษาไทยบางทีเรียกตัวตะเข็บก็ได้
นั่งเลย ตะเข็บ
ตะเข็บ
กิ้งกือขาเยอะมากกิ้งกือกับตะขาบต่างกันยังไงบางรู้ไหม
ต่างกันที่ขาครับ
ต่างที่ขาใครขาเยอะกว่าครับ
กิ้งกือเยอะกว่าครับ
ใช่กิ้งกือ1ป้องมีขา4ขา
ครับ
ตะขาบ1ป้องมีขา2ขา ดูเหมือนตะขาบ
คือถ้าผมเจอเนี่ยผมไม่ทราบเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นตะขาบแน่ๆเลย
ใช่ ใช่ใช่ต้องมาดูป้องหนึ่ง
โอ้แต่ผมก็คงไม่มีเวลาพิจารณาว่ามันมีกี่ขาหรอก
นะฮะ <laughs>
ถ้าเจอผมก็วิ่งแล้ว
ใช่ใช่
เจ้ากิ้งกือทั้งหลาย3ชนิดเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยครับ
ครับ
อันนี้ผมรู้แล้วเมื่อกี้กิ้งกือกระบอก
กิ้งกือกระบอกกิ้งกือกระบอก
กิ้งกือเหลืองกิ้งกือแดงนี่อะไรครับ
ภาษาไทยเองเนี่ยยังไม่ค่อยมีชื่อภาษาไทยฮะแต่ส่วนใหญ่เราเรียกในกลุ่มของตะเข็บ
หมอขอหน่อยอันนั้น
เจ้าตะเข็บกับตะขาบเนี่ยมันต่างกันไหมฮะ
ต่างกันครับตะเข็บนี่คือกลุ่มเดียวกับกิ้งกือ
อ๋อ
ส่วนตะขาบก็กลุ่มของตะขาบ
แต่ในความเข้าใจของคนทั่วไปที่ผมเข้าใจเขา
ใช่ ครับ
มักจะเรียกตะเข็บคือตะขาบตัวเล็กไม่ใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วตะเข็บก็ไม่มีพิษสิครับอย่างนี้
ไม่มีพิษไม่มีพิษ
มีพิษแต่ตะขาบ
ใช่
นี่แค่ตารางเมตรเดียวเองนะครับ ยังเจอกิ้งกือตั้ง 3 ชนิดแน่ แถมด้วยแมลงสาบป่า แล้วก็ยังเจอหอยอีก ในป่าแห่งนี้เนี่ย มีสัตว์เยอะแยะเต็มไปหมดจริงๆเลยนะครับ
มาเร็วๆมาทุกคนมาดูนี่แล้ว
มีอะไรครับพี่ไหน
เดี๋ยวมันไปก่อนนะ
มาดูสิ
เสียใจนะอดเลยนะ
มีอะไรให้ดูครับ
มีอะไรแปลกๆแล้วพี่อีทที่ชอบมีอะไรแปลกๆตลอดแอบมาซุ่มดูอยู่คนเดียว
มันซ่อนอยู่ในต้นไม้เนี่ยค่ะ
ตัวอะไร
โอ้โห
มันมี2ตัว2ชนิดอยู่ด้วยกันปาร์ครู้จักมดไหม
มดรู้จัก
ปาร์ครู้จักเพี้ยไหม
รู้จักเจ็บ
ฮะ
เพี้ยกัด
เพี้ย
เพี้ยตี
โอ้
โอ้ เนี่ยเป็นมด
มด
เลี้ยงเพลี้ย
เพลี้ย
เลี้ยงเพลี้ย
มดเลี้ยงเพลี้ย
คือยังไงครับ
นี่นะมันมีเพลี้ยด้วย
อ๋อนี่มีมด
เพลี้ยมันมาเจาะกินต้นไม้อ่อนๆยอดอ่อนๆนะคะหรือว่าลำต้นอ่อนๆเพลี้ยเนี่ยขี้เนี่ยเป็นน้ำหวาน
ครับ ขี้เพลี้ยเป็นน้ำหวาน
ขี้เพลี้ยเป็นน้ำหวาน
ที่เพียน้ำหวาน
มันเป็นของชอบของมด
อ๋อ
ก็คือเพี้ยนี่หาอาหารกินโดยการเจาะ
ค่ะ เจาะเข้าไปในเนื้อไม้
กินพวกน้ำเลี้ยงอะไรในต้นไม้
ค่ะ
หลังจากมันกินไปเยอะๆปุ๊บกินไปกินไปกินไปเยอะเกินขี้ออกมา พอขี้ออกมามดชอบขี้เพลี้ยเพราะว่าขี้เพลี้ยมันหวาน
มดกินขี้เพลี้ย
ใช่แล้วครับ น้องๆฟังไม่ผิด มดกินขี้เพลี้ยเป็นอาหาร ซึ่งการอยู่ร่วมกันลักษณะนี้ ทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า ต่างฝ่ายต่างได้รับประโยชน์ครับ มดจะคอยป้องกันไม่ให้แมลงตัวอื่นมาทำร้ายเพลี้ย และมดก็จะได้สิ่งตอบแทนจากเพลี้ยเป็นอาหารอันโอชะนั่นเองครับ แต่ยังไม่หมดเท่านี้ พอพี่อีทบอกว่าจะพาเราไปดูสัตว์กลางคืนกันต่อครับ
พี่อีทครับ เรามาที่ไหนติดต่อครับเนี่ยดึกขนาดนี้แล้วเนี่ย
นี่พามาดูสัตว์ค่ะ
สัตว์
กลางคืน
สัตว์กลางคืนด้วย
มาดูสัตว์กลางคืนก็ต้องเป็นพวกเสือหรือสิงโตอะไรอย่างนี้ป่ะครับ
ยังไม่บอก
โอ้โห สิงโตคงจะดูบ้านเราไม่เจอปะ
อ้าว
ป่าบ้านเราไม่มีสิงโต
จริงเหรอ
ไม่มี
ใช่แล้วครับน้องๆ ในป่าธรรมชาติของเมืองไทยไม่มีสิงโตครับ เพราะสิงโตที่น้องๆเห็นตามสวนสัตว์เป็นสัตว์ต่างถิ่น และเรานำมาไว้ในสวนสัตว์ก็เพื่อให้น้องๆได้ชม และเป็นประโยชน์ทางการศึกษาครับ
นี่แหละสัตว์ที่เราจะพามาดูแท
นี่เลย
ม
นี่มันแมลงกับผีเสื้อนี่นะทำไมพี่เอามาแปะไว้ตรงนี้ได้ครับเนี่ย
ไม่ได้แปะเลยแค่มีไฟผีเสื้อก็มา
อ๋อเหมือนกับพวกแมลงที่ผมเคยเห็นแถวบ้านป่ะครับนำมาเล่นไฟ
ไป นั่นแหละนะคะเอาเราไปดูใกล้ๆกันไหม
มา
ไป
อ๋อ
ดูใกล้ๆว่ามีผีเสื้ออะไรบ้าง
กลุ่มเนี้ยปาร์คเป็นผีเสื้อกลางคืน
อ๋อ
เก่งไหมเพราะเราเจอตอนกลางคืน ใช่แล้วจริงๆแล้วผีเสื้อกลางคืนเราดูแยกกับผีเสื้อกลางวันได้
ยังไงครับ
นะครับ ยังไงใช่ไหม
ครับ
ให้พี่อธิบายดีกว่า
ผีเสื้อกลางคืนกับผีเสื้อกลางวันนะคะอันง่ายๆเลยง่ายสุดก็คือถ้าผีเสื้อกลางวันเขาก็จะหากิน
ครับ
กลางวัน
กลางวัน ถ้าผีเสื้อกลางคืนเขาก็จะหากินกลางคืนสีสันด้วยสีสันผีเสื้อกลางวันเนี่ยเขาจะสีสันสดใสกว่าแต่อันนี้จะเป็นสีแบบนี้แหละ
กลางคืน สดใส
เขาไว้พรางตัวใช่ไหมครับ
เขาไว้พรางตัวเขาจะนอนกลางวัน มันก็อาจจะมีศัตรูที่เขาหากินตอนกลางวันมากินเขาเขาเลยต้องพรางตัวให้มันเนียน
ครับ
อย่างเงี้ยนะคะ
อีกอย่างหนึ่งหนวดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
หนวด
ยังไงครับ
หนวด ของเขาจะเหมือนซี่หวี
อุ้ย
ที่เอาไว้หวีผม
ใช่นั่นแหละแต่ผีเสื้อกลางวันนั้นจะเหมือนกับกระบองหรือเส้นผม
ใช่
จะยาวไปเลย
เห็นไหม
เดี๋ยวพี่มีอุปกรณ์มาให้นะคะ
มีอีกเหรอครับ
มีอุปกรณ์เป็นแว่นขยาย
อ๋อ
แว่นขยาย
โอเค
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ตามขนาดไซส์เลยครับ
ตามขนาดไซส์ค่ะพี่
ผมมันกลางครับพี่
ตัวใหญ่สุดพี่ก็ แล้วก็ขาดไม่ได้ต้องมีหนังสือดูผีเสื้อ
อ๋
กลาง
อ๋อ
อ
คืน
Butterfly Guide
<laughs> ลืมบอกผีเสื้อกลางวันเขาเรียก butterfly
จ้า
อ๋อ
ผีเสื้อกลางคืนเขาเรียกว่า moth
มอส
MOTH
อืม โหแล้วนี่มันจะคือมอสอะไรครับเนี่ย
เราต้องสังเกตดู
นี่มีหนังสือมีหนังสือ
มีจุดสีขาวอยู่ตรงขอบปีกตรงนี้ด้วยนะกลางๆเนี่ย
โอ้โหยัง
ตรงกลางเลยเหรอ
ลองดูซิ
นี่เจอละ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 
ใช่ไหมคะคุณหมอ
ไหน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 
นี่ไงนี่เหมือนเลย
อ้าวชื่อมอส
นี่ มอสเหยี่ยวมาลุมไซซู ป้าดูมาเทียบใกล้ๆนี่
อะ
เห็นไหมมันเหมือนจริงเห็นไหม ตัวถัดมาตัวถัดมา
ตัวนี้นี่เลย
มอสเหยี่ยว
ค่ะมอสเหี่ยว
มอสเดียว
ป้ายชาติใหญ่ไม่ใช่แน่ใช่ไหมฮะ
มอสเหี่ยวอะไร ใต้ปีกจะมีสีชมพูด้วย
ใช่ไหมฮะ นี่ไงว่าแล้วตอนแรกเนี่ยมันไม่เห็นสีแดง
อะไรครับ
ก็มาดูเอ๊ะมันคล้ายกับตัวนี้นะแต่ตัวนี้มันเป็นสีแดง
อ๋อ
พอพี่เปิดขึ้นมาปุ๊บ
ใช่เลย
ชัวร์ 1,000,000%
อ้าวตอบมาชื่อ
มอสเหยี่ยวป้ายชาร์จใหญ่
ครับ
มอสเหี่ยว
นี่ นี่ตัวนี้ตัวนี้กำลังยิ้มให้เลยเนี่ยเห็นปะ
โอ้
โอ้น่ากลัวจังเลยอ่ะมันมี
นี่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  เห็นปะ
เหมือนมี
คนมองเราอยู่
เหมือนมีตาเหมือนมีหนวดด้วยนะตรงเนี้ย
เห็นปะ
มีหนวดด้วย
เป็นเหมือนหน้ายักษ์อะหน้ายิ้มอะ ดูสิเจอยังนี่ตัวไหน เอ้ยนี่ไงเอ้ยนี่ไง นี่ไง ตกใจอะไรปั๊ก อ่ะนี่เหมือนกับเปียบเลย ตัวนี้มีชื่อว่ามอสพิรามหน้ายักษ์
ระหว่างทางกลับที่พัก พี่อีทยังชี้ให้เราดูสัตว์อีกตัว ซึ่งเห็นได้ตามข้างทางครับ ตาของมันสะท้อนกับแสงไฟที่เราส่องทางอยู่ เจ้าตัวนี้ก็คือ แมงมุม ชนิดที่หากินตามพื้นดินครับ วันนี้เราสองคนตื่นแต่เช้า และสำรวจสัตว์ตัวเล็กๆกันจนดึก คงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้สัปดาห์หน้ามาตามดูต่อกันครับว่า ในป่าสแกราชจะมีอะไรสนุกๆให้เราดูอีกบ้าง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
เพราะสัตว์พูดไม่ได้
จึงต้องมี
Animal Speak